ตอนความรวยต้องทำอย่างไร
เอาล่ะ ลองพิจารณาตามเรานะ ได้ค่ะครู วันนี้ ตอนนี้ ทำไมเธอถึงจนล่ะ ทำไมหนูถึงจนล่ะคะ หนูเติบโตมาจากครอบครัวชาวนา พ่อแม่ของหนูจน หนูเป็นลูกคนเล็ก พอหนูโตขึ้นมาเรียนจบ ทำงานแล้วก็ยังจนอยู่ดีค่ะ มันเป็นกรรมพันธุ์เหรอคะ ครูแห่งจิต ไม่เลยเด็กน้อย ความจนความรวยไม่ใช่กรรมพันธุ์ แม้ว่าฐานครอบครัวจะมีส่วนสำคัญ แต่หนูก็พยายามทำงานนะคะ ไม่เห็นผลจากความจนได้เลย ชวลา จริงอยู่ แม้เธอพูดว่าทำเต็มที่เพื่อหาเงินก็ตาม สิ่งนี้เยี่ยมยอดอยู่แล้ว แต่เธอมีบางสิ่งบอกครูไม่หมดหรือไม่ เช่น เงินที่เธอได้จากการทำงาน เธอขนไปไหน หนูขนเงินไปไหนเหรอคะ หนูก็ไม่ได้ขนเงินไปไหนนะคะ เงินที่ได้มาก็ชำระหนี้ กิน และใช้ประจำวันค่ะ นั่นไง คือปลายทางของเงิน เมื่อเธอเริ่มหาเงินได้ เธอประมาทกับการสร้างหนี้ เพราะคิดว่าเธอสามารถจ่ายหนี้นั้นไหว เธอหมดเงินกับอาหารสารพัดที่กินเพราะความอยาก เพราะสร้างภาพไม่ได้กินเพื่ออิ่ม เธอหมดเงินกับของใช้ที่เกินความจำเป็น เช่น เสื้อผ้าตามกระแส จนลืมว่าสวมเสื้อผ้าเพื่อปกปิดร่างกาย เธอหมดเงินกับการหาของใช้ภายนอกมาประดับกายเพื่อให้กายดูดี ทั้งหมดนี้ เธอพอจะมองเห็นตัวการในการขนเงินออกไปบ้างหรือไม่ โห ที่ครูแห่งจิตพูดมาถูกต้องทั้งหมดเลยค่ะ จนทุกวันนี้เสื้อผ้าของใช้กลายเป็นขยะกองโต แทบไม่มีที่เก็บเลยค่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้หนูจนจริงๆด้วย เห็นไหมล่ะ วันนี้ที่เธอจน มีสาเหตุมาจากเมื่อวาน มีสาเหตุมาจากเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว ที่เธอเองเป็นผู้ทำไว้ หากวันนั้นเธอมีสติแบบวันนี้ กองขยะก้อนโตในบ้านก็คงกลายเป็นเงินก้อนโตมากทีเดียว เฮ้ย พอได้ฟังคำสอนของครูแล้ว ก็รู้สึกเสียดายจังค่ะ ไม่ต้องเสียดาย อดีตปล่อยผ่าน ทำวันนี้ให้ดีที่สุดสิ ตะเกียงน้อย ตกลงค่ะครู แล้วหนูควรเริ่มจากสิ่งใดก่อนคะ เพื่อพิชิตความรวยล่ะคะ ชวลา ทำไมเธอถึงอยากรวยล่ะ หนูเบื่อความจนค่ะ จากที่หนูต้องเจอมา ความจนของหนูทำให้เครือญาติมองหนูไม่ดี แม้หนูจะรักษาศีล สวดมนต์ แต่คนรอบกายก็มองว่า ขนาดหนูสวดมนต์ยังพาตัวเองไปไม่รอดเลยค่ะ เวลาหนูจนมาก ท้องของหนูก็หิว ทั้งจน หนี้ก็เยอะ แต่หนี้ที่หนูมีก็เป็นหนี้ที่เกิดจากการสร้างกิจการ ซื้อที่อยู่อาศัย เพื่อครอบครัวนะคะ จะได้มีที่อยู่กัน ที่ผ่านมาหนูคิดมาเสมอค่ะว่า หนูจะทำชั่วให้น้อยที่สุด สวดมนต์ เพื่อหวังว่าสักวัน การที่เป็นผู้ปฏิบัติดี จะนำพาชีวิตไปในทางที่ดี แล้วนำความสำเร็จนี้ไปบอกมนุษย์ ให้กลับใจมาประพฤติดี เพื่อสร้างชีวิตของพวกเขา พวกเขาจะได้ไปในทางที่ดีเช่นกันค่ะครูแห่งจิต เอาล่ะ ถ้าเป็นเช่นนี้ เราจะบอกสูตรลับความรวยให้ ถ้าเธอทำได้ เธอจะเป็นมนุษย์ที่รวยที่เปี่ยมด้วยเมตตาและยั่งยืน เอาล่ะชวลา คำว่ารวยสะกดอย่างไร คำว่ารวย มีรอเรือค่ะ วอแหวน ยอยักษ์ค่ะ แล้วเธอรู้ความหมายของเจ้าสามตัวนี้หรือไม่ ทั้งสามตัวเป็นเพียงพยัญชนะค่ะ ไม่มีความหมายอะไรนี่คะ ผิดแล้วเด็กน้อย สามตัวนี้มีความหมายมาก ลองพิจารณาตามนะ ตัวที่หนึ่งรอเรือ หมายถึงรักและระเบียบ ตัวที่สองวอแหวน หมายถึงวินัย ตัวที่สามยอยักษ์ หมายถึงยั่งยืน หากเธอต้องการเป็นมนุษย์ที่รวย เธอจะต้องมีครบทั้งสามคำ นั่นคือ มีรัก ระเบียบ วินัย และยั่งยืน ขาดตัวใดไปไม่ได้เลย เช่น หากเธอขาดความรัก มีแต่ระเบียบวินัยและยั่งยืน เธอก็จะกลายเป็นเพียงคนที่อยากรวย ที่เห็นแก่ตัว หากเธอขาดระเบียบ มีแต่รัก วินัย และยั่งยืน เธอจะรวยแบบลุ่มๆดอนๆ และถ้าหากว่าเธอขาดความยั่งยืน หรือความสม่ำเสมอ มีแต่รัก ระเบียบ และวินัย เธอก็จะรวยได้ไม่นาน ถ้าเธออยากเป็นมนุษย์ที่รวยแบบมีประโยชน์ ต้องทำครบทั้ง3ตัวตลอดชีวิต สาธุค่ะ ขอบคุณครูแห่งจิตมากนะคะ ที่เมตตา หนูจะนำทั้ง3คำ 3ตัว 3คำ หนูจะนำคำเหล่านี้ไปปฏิบัติค่ะ ดีมาก ชวลา จงเร่งมือนะ สำเร็จแล้วบอกต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โอเคค่ะ ศิษย์รับทราบเจ้าค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณครูแห่งจิตมากเลยนะคะ ที่มาแนะนำเคล็ดลับในการสร้างความรวยที่ยั่งยืนให้กับหนู